สีข้าว ข้าวอยู่เล้าเบิดละทุกคนเอ้ย เริ่มมาสีข้าว บ่มีข้าวมา ก็บ่หลายปานใดดอกทุกคน ใส่ศอกนำแน่ อายเด้ แล้วก็บ่ได้นุ่งเสื้อ ฮอดอยู่บ่ 10 นาทีทุกคน เฮ้ย <laughs> ว้า ทำสิคายเนาะ ยายแต๋วไปนั่งแล้วแต่คายอยู่เปิดพวก รถปั่นน้อยทุกคน เอาลงไปหัวปักหัวขวบ ผู้ขนก็ขน ผู้ปั่นก็ปั่น ใช่ผู้หยัดบ่ทันอยู่ เครื่องออกบ่แฮง อ้าย จะบักควันนะบัดนี้เฮ้ย ควันเข้าเฮือนนางพอดีเฮ้ยผู้ อ้าว เป็นไงเฮ้ย ควัน ควัน เฮายืนบ่ถูก ยืนบ่ถูกบ่อน เบิดละหม้อต้มปลานาง อบควันทุกคน ก็ได้สองศอก ลมก็สร้างมาบาดหนึ่งบาดเดียว เหยียบ สองศອກທຸກຄົນ.
งาม งาม
เออ ເຂົ້າຫຍັງເກາະ ເຂົ້າ 11. สามศอก ຮອດ 10 ນາທີຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ? ອາຍເດີ້ ເສື້ອກໍບໍ່ໄດ້ນຸ່ງພຸ້ນ. 11 ຄົນ ສອງຄົນຈັບທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ນາຕາລີຊິອາບນ້ຳໃໝ່ ຄົນມີແຕ່ຄາຍກັບຄາຍ ຄັນຄາຍ. ໂອ້ ຂີ້ຝຸ່ນ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ຢຽບ ມັດບັກໃຫຍ່. ສີ່ສອບ ຜູ້ນ້ອຍໆນະກໍຄືເກັ່ງເສື້ອແດງນະ. ຖ້າຈະມີຜູ້ຊາຍມາຍົກທຸກຄົນ. ໄດ້ລະຫ້າຫົກສອບເນາະ. ນາໄຮ່ດຽວທຸກຄົນ ນາໄຮ່ດຽວເຮົາກ່ຽວມື້ນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ໄຟໄໝ້ໝໍ້ຕົ້ມປານະ ໄປປົງກ່ອນ. ວ້າຍ ໄຟໄໝ້ໝໍ້ໝົດເອີຍ. ຫ້າສອບທຸກຄົນ. ນາງບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍໃດ ນາງຊິຢືນເບິ່ງ.
คันแม่นอันกะ คันแม่นฮอด 100 สอบกะ บ่เจ๊ก เจ๊ก 100 สอบละถอด 100 สอบ 100 สอบละถอดหกสอบเลยเนาะ อันนี้คัดนะเนาะ 100 สอบ 100 สอบ เพิ่นเอาหกสอบ นี่เบิดแล้วทุกคน ได้ห้าสอบ อ้าว บ่ฮอด 8 นาทีซ้ำ ไวอีหลี โอ้ หกสอบนั่น นาไฮ่เดียวทุกคน ว้าย ควันเด้
10 สอบมันเบิด
เลิศเติบ นาไฮ่เดียวได้หกสอบ ได้หกสอบ หมานดีเนาะ หกบ่ สาม สี่ ห้า หกสอบ หกสอบเคิ่งค่ะ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณ โอ้ย ยังบ่ฮอดนาทีอยู่ ขอบคุณคุณหลายๆ ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ติดตาม ที่เบิ่ง ที่ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะทุกคน เว้าในกรุ๊ปก็จะปะทุ่มแท้ เฮาใส่กรุ๊ปเว้า เพราะว่าอันข้าวอยู่เล้าเบิดทุกคน มันนั่น ข้าวอยู่เล้าเบิด มันปนข้าวเจ้าเนี่ย มันแข็งนะ มันนึ่งบ่ได้ ก็เลยว่าเอาอันมา เอามาปั่น ปั่นแล้วก็สิไปสี สีแล้วสิมาหม่า หม่าแล้วก็สิไปนึ่ง <laughs> เว้าบอกจนเบิด ปั่นแล้วก็สิไปนึ่ง ปั่นพอได้กินหั้นนะทุกคน เพราะว่าข้าวอยู่เล้าเฮามันเบิดก่อนเด้ เบิดกะแม่น มันแข็งกะแม่นทุกคน เพราะมันปนกับข้าวเจ้าเด้ แล้วก็สิมาปั่นแล้วก็พอได้กินหั้นนะ ว่าซั่นซะ เว้าทีละ ขอบคุณคุณหลายที่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลีต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ยังหวังดีกับนาตาลีที่คอมเมนต์กำลังไหลมามื้อเช้ามื้อแลง ทุกคนนางก็ดีใจ มื้อใดบ่มีคอมเมนต์นางก็เหงา คันมื้อใดนั่นคนบ่เบิ่งหลาย มีอันน่ะประมาณแต่ 50 60 น่ะเหงาเด้อทุกคน คันมันฮอด 100 ปลายน่ะไคแน่ ไปแล้ว พ้อกันใหม่ทุกคน ได้หกสอบเคิ่งเด้อ ถ้าป่นปลาก็หิวข้าว